สิบ สัญญาณเตือนว่าคุณอาจกำลังเป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า Depression เป็นภาวะทางจิตเวชที่มีความซับซ้อนกว่าที่หลายคนเข้าใจคนจำนวนไม่น้อยมองว่าซึมเศร้า คืออาการเสียใจหรือหดหู่ชั่วคราว แต่ความเป็นจริงแล้ว อาการซึมเศร้า ในเชิงคลินิก อาจมีความยาวนาน และส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตอย่างมีนัยสำคัญ ผู้ที่กำลังเผชิญภาวะนี้อาจไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายหรือเศร้าทุกเวลาตามภาพจำทั่วไป แต่อาจแสดงออกด้วยพฤติกรรมอื่น ที่ไม่ชัดเจน จนทำให้ทั้งตัวเขาเองและคนรอบข้างไม่ทันระวังสัญญาณเตือนทั้งสิบข้อต่อไปนี้จึงมีความสำคัญเพราะช่วยให้เราสังเกตได้เร็วและสามารถหาทางออกหรือ ขอความช่วยเหลือได้ทันการ หนึ่ง รู้สึกเศร้าหรือหดหู่แทบทุกวันแม้ไม่มีสาเหตุชัดเจน หลายคนเข้าใจว่าอาการซึมเศร้าต้องมาพร้อมสาเหตุชัดเจน เช่น สูญเสียคนรักตกงาน หรือเผชิญเหตุการณ์สะเทือนใจ แต่ความจริงคือผู้ป่วยซึมเศร้าจำนวนมาก ไม่สามารถระบุต้นเหตุ ของความรู้สึกเศร้าที่เกิดขึ้นได้พวกเขาอาจตื่นมาพร้อมความหดหู่ว่างเปล่า หรือหมดหวัง โดยไม่มีเหตุผลที่จับต้องได้ ลักษณะสำคัญ รู้สึกเศร้าต่อเนื่องยาวนาน เกินสองสัปดาห์ บางครั้งพูดติดปากว่า ชีวิตไม่เห็นมีอะไรดีเลย หรือไม่รู้จะมีชีวิตต่อไปทำไม อารมณ์ลบๆมาแบบเงียบๆแต่กระทบต่อจิตใจคนคนนั้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ควรทำ ถ้าคุณหรือคนรอบข้างมีอาการเศร้าแบบอธิบายไม่ได้ต่อเนื่อง ก็ควรเริ่มสังเกตตัวเองเพิ่มขึ้น หรือหากเป็นไปได้ลองพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญหรือนักจิตวิทยาเพื่อประเมินเบื้องต้น สอง สูญเสียความสนใจหรือความเพลิดเพลินในกิจกรรมต่างๆ Anhedonia เคยชอบดูหนังแต่เดี๋ยวนี้ไม่อยากดูเลย เคยตื่นเต้นเวลาจะได้ไปเที่ยวแต่ตอนนี้เฉยมาก นี่คือสภาวะที่เรียกว่า เอ เอ็น เอช อี ดี โอ เอ็น ไอ เอ หรือการสูญเสียความสามารถในการรู้สึกยินดีเพลิดเพลินกับกิจกรรมที่เคยชอบผู้ป่วยซึมเศร้าจะรู้สึกเหมือน ไร้แรงจูงใจ และไม่มีความสุขจากสิ่งที่แต่ก่อนไม่เคยพลาด ลักษณะสำคัญ ไม่อยากออกจากบ้านเพื่อไปเจอเพื่อนหรือเข้าร่วมงานสังสรรค์ งานอดิเรกที่เคยโปรดปรานกลับกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อ บางรายจะรู้สึกรำคาญ หรือรบกวน หากมีคนมาชวนทำกิจกรรมที่เคยรัก สิ่งที่ควรทำ หากคุณจับสังเกตได้ว่าตัวเองหมดความตื่นเต้น หรือสนุกในสิ่งที่เคยทำเป็นประจำและมันเกิดขึ้นต่อเนื่อง อาจเป็นสัญญาณของซึมเศร้าที่ควรหาทางพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญหรืออย่างน้อยควรระบายความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจได้ สาม อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย หรือโมโหบ่อยผิดปกติ แม้ความซึมเศร้ามักสื่อถึงความรู้สึกเศร้าหม่นหมองแต่ในบางรายกลับแสดงออกด้วยความฉุนเฉียวหงุดหงิดง่าย หรือโมโหกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะผู้ชาย หรือวัยรุ่นที่อาจเก็บซ่อนความเศร้าไว้แล้ว มันปะทุออกมาเป็นอารมณ์เชิงลบแบบอื่นแทน ลักษณะสำคัญ รู้สึกหงุดหงิดหรือโมโหโดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร บางครั้งเกิดระเบิดอารมณ์ทันทีเช่นตะคอกตีของหรือพูดจารุนแรงเกินควร เมื่ออารมณ์สงบลงอาจรู้สึกผิดและเสียใจแต่ก็ไม่สามารถคุมตัวเองได้ครั้งต่อไป สิ่งที่ควรทำ หากอารมณ์แปรปรวนกระทบชีวิตประจำวันและเกิดบ่อยขึ้นลองสังเกตว่านี่เป็นผลจากความเครียดที่สะสม หรือไม่หากสงสัยว่าเป็นเพราะภาวะซึมเศร้าควรรีบปรึกษาจิตแพทย์เพื่อรับคำแนะนำ สี่ ปัญหาการนอน นอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไป การนอนถือเป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้สุขภาพจิตที่สำคัญหากคุณพบว่าในช่วงหลังๆมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการนอนอย่างชัดเจนเช่นนอนไม่หลับตื่นกลางดึกบ่อยๆตื่นมาแล้วไม่สดชื่น หรือในทางกลับกันคือนอนมากผิดปกติ เช่นหลับยาว สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงแต่ตื่นมาก็ยังเพลียถือเป็นสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับซึมเศร้าได้ ลักษณะสำคัญ เข้านอนตามปกติแต่ข่มตาหลับไม่ได้หัวสมองคิดฟุ้งซ่านต่อเนื่อง ตื่นเช้ากว่าปกติ เช่นตีสี่ถึงห้า แล้วหลับต่อไม่ได้หรือการนอนมากเกินไปจนไม่อยากลุกจากเตียง ผลกระทบ สมองไม่พักผ่อนเต็มที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยเครียดและหงุดหงิดง่ายขึ้นในวันถัดไป สิ่งที่ควรทำ ปรับเวลานอนให้สม่ำเสมอหลีกเลี่ยงคาเฟอีนก่อนนอนและสร้างบรรยากาศในห้องนอนให้น่านอน หากอาการรุนแรงควรปรึกษาแพทย์ เพราะอาจต้องพึ่งยาช่วยปรับสภาวะการนอนในระยะสั้น ห้า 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 เหนื่อยล้าอ่อนเพลียและขาดเรี่ยวแรง ผู้ป่วยซึมเศร้าจำนวนมากรู้สึกหมดพลังงานการลุกจากเตียงแต่ละเช้าเป็นเรื่องยากเย็นแม้ ไม่ได้ออกแรงอะไรหนักๆก็ยังรู้สึกเพลียตลอดเวลาทำงานไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ลักษณะสำคัญ ทำกิจวัตรเดิมๆแต่ใช้เวลานานกว่าเดิม รู้สึกว่าไม่มีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่าง ฮ่าฮ่า ไม่กระปรี้กระเปร่าและบางครั้งพูดหรือเคลื่อนไหวช้าลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่ควรทำ พยายามจัดตารางชีวิตให้มีการเคลื่อนไหวร่างกายเช่นเดินเบาๆ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันเพื่อเพิ่มสารเอนดอร์ฟิน ดอร์ฟินส์ และลดความตึงเครียดสลับกับการพักผ่อนอย่างเหมาะสม หก การเปลี่ยนแปลงน้ำหนักหรือความอยากอาหารอย่างฉับพลัน เมื่อจิตใจเกิดภาวะเครียดหรือหดหู่ร่างกายบางคนอาจปฏิเสธอาหาร กินไม่ลงผอมลงอย่างรวดเร็ว หรือมีอีกกลุ่มที่กินมากเกินไป โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันน้ำตาลสูงเพื่อปลอบใจตัวเองหรือเบี่ยงเบนความสนใจ ลักษณะสำคัญ กินเกินกว่าปกติจนรู้สึกผิดภายหลังแต่ไม่สามารถห้ามตัวเองได้ ไม่อยากแตะอาหารเลยหรืออาจกินได้เพียงเล็กน้อยแล้วรู้สึกจุกแน่น น้ำหนักขึ้นหรือลงมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวภายในหนึ่งเดือน โดยไม่มีเจตนาไดเอท สิ่งที่ควรทำ หมั่นชั่งน้ำหนักติดตาม พฤติกรรมการกินหากสังเกตว่าเปลี่ยนแปลงผิดปกติต่อเนื่อง ควรพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญอาจเป็นนักโภชนาการ หรือนักจิตวิทยาควบคู่กันไปเพื่อปรับวิธีรับมือกับความเครียดผ่านการกินอย่างเหมาะสม เจ็ด สมาธิลดลงหรือคิดตัดสินใจได้ยากกว่าเดิม อีกหนึ่งอาการที่พบคือความสามารถในการโฟกัส หรือจดจ่อน้อยลงเคยทำงานได้อย่างไหลลื่นแต่ตอนนี้ ต้องใช้เวลานานหรือขาดสมาธิ ลักษณะสำคัญ อ่านหนังสือไม่ค่อยเข้าใจต้องอ่านซ้ำหลายรอบ ทำงานผิดพลาดบ่อยๆ ลืมงานหรือจำสิ่งที่เพิ่งคุยกันไม่ได้ รู้สึกว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกหรือคิดช้ากว่าปกติ สิ่งที่ควรทำ แบ่งงานเป็นส่วนเล็กๆ และจดลิสต์เตือนความจำจัดลำดับความสำคัญของงานก่อน หลังพยายามทำสมาธิสั้นๆ เช่นหลับตาโฟกัสลมหายใจ สองถึงสาม นาที เป็นระยะๆเพื่อลดภาวะฟุ้งซ่าน แปด รู้สึกผิดโทษตัวเองหรืออับอายไม่สมเหตุสมผล หนึ่งในความรู้สึกที่ผู้ป่วยซึมเศร้าส่วนใหญ่เจอคือการตำหนิตัวเองว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันเป็นตัวปัญหา หรือ ฉันเป็นสาเหตุให้คนอื่นเดือดร้อน โดยอาจไม่ได้มีใครกล่าวโทษด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังมีความรู้สึกต่ำต้อย ไม่มีคุณค่า ลักษณะสำคัญ รู้สึกผิดแม้ในเรื่องเล็กน้อย เช่นทำงานพลาดนิดเดียว ก็จมดิ่งไปกับความรู้สึกผิดนั้นหลายวัน มองว่าเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในโลกเป็นเพราะตัวเองทั้งนั้น แบบ overgeneralization ไม่กล้าเจอหน้าผู้คนเพราะกลัวจะถูกตัดสินแม้ในความเป็นจริงไม่มีเหตุการณ์ใดกระตุ้น สิ่งที่ควรทำ หยุดประโยคว่า ฉันมันห่วย แล้วลองถามตัวเองอย่างมีเหตุผลว่า นี่เป็นความผิดของเราจริงๆหรือเปล่า พยายามฝึกคิดในมุมมองที่เป็นกลางหรือขอความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยาในการปรับความคิดเชิงลบ เก้า แยกตัวไม่อยากพบปะผู้คนหรือทำกิจกรรมร่วมกับใคร ผู้ที่มีภาวะซึมเศร้ามักรู้สึกว่าการเข้าสังคม เป็นภาระหรือน่าอึดอัดบางคนหาทางเลี่ยงทุกการสังสรรค์ หรือปฏิเสธคำเชิญไปหมดจนปิดตัวจากคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว ลักษณะสำคัญ เลิกติดต่อเพื่อนฝูงหรือหายหน้าไปจากกลุ่มสังคมที่เคยสนิทสนม รู้สึกเครียดทุกครั้งเมื่อต้องออกจากบ้าน อาจซ่อนตัวในห้องตลอดทั้งวันไม่อยากให้ใครเห็นแม้กระทั่งคนในครอบครัว สิ่งที่ควรทำ พยายามเปิดใจเล่าให้คนใกล้ชิดฟังว่า เพราะอะไรถึงไม่อยากเจอใคร หรือถ้าอยู่คนเดียวนานๆ อาจยิ่งจมกับความคิดลบลองหากิจกรรมเบาๆทำคนเดียวก่อน เช่นฟังเพลงดูหนัง เพื่อสร้างความสุขเล็กๆ และถ้าเป็นไปได้ลองให้เพื่อนสนิทมาเยี่ยมบ้าง สิบ ความคิดเกี่ยวกับการทำร้ายตัวเองหรืออยากตาย นี่คือสัญญาณที่อันตรายที่สุด หากคุณหรือคนรอบข้างมีความคิดเชิงทำร้ายตัวเองเช่น ถ้าฉันหายไปก็คงดี อยากตายจะได้ไม่ต้องลำบากใคร หรือถึงขั้นวางแผนบางอย่างรวมถึงพูดจาเป็นในว่าสั่งลาควรรีบขอความช่วยเหลือโดยด่วน ลักษณะสำคัญ พูดถึงความตายบ่อยๆ หรือค้นหาวิธีฆ่าตัวตายในอินเทอร์เน็ต เก็บรวบรวมยาจำนวนมากหรือซื้ออุปกรณ์ที่ใช้ทำร้ายตัวเอง เขียนข้อความสั่งลาหรือจัดการมรดก เป็นต้น สิ่งที่ควรทำ โทรสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม หรือเดินทางไปโรงพยาบาลที่มีแผนกฉุกเฉิน ด้านสุขภาพจิตทันที ถ้าเป็นคนใกล้ชิดพยายามอยู่ใกล้ๆเพื่อให้เขาไม่อยู่คนเดียว และพาไปหาจิตแพทย์ อย่าด่วนตัดสินหรือบอกให้เขาเข้มแข็งหน่อย เพราะผู้ป่วยต้องการการสนับสนุนทางใจและการรักษาทางการแพทย์อย่างถูกต้อง คำแนะนำในการดูแลตัวเองและการขอความช่วยเหลือ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากมีอาการตามรายการข้างต้นหลายข้อและยาวนานเกิน สอง สัปดาห์ควรไปพบแพทย์ หรือนักจิตวิทยาเพื่อประเมินอย่างละเอียด บอกเล่าให้คนที่ไว้ใจได้ฟัง ไม่ต้องคิดว่าการเล่าปัญหาของตัวเอง เป็นการรบกวนคนอื่น คนใกล้ชิดส่วนใหญ่มักยินดีช่วยเหลือหรืออย่างน้อยก็รับฟัง จัดการความเครียด อาจใช้เทคนิคการคลายคลาย เช่นการหายใจลึกๆโยคะหรือทำสมาธิเล็กๆก่อนนอน ดูแลสุขภาพร่างกาย นอนพัก ให้เพียงพอออกกำลังกายแบบเบาๆสม่ำเสมอ และพยายามกินอาหารครบหมู่เพื่อลดปัจจัยที่กระตุ้นอาการซึมเศร้า อย่าลังเลที่จะรับยาหากแพทย์วินิจฉัย ยาต้านซึมเศร้า antidepressants ถูกพัฒนามาเพื่อปรับสารเคมีในสมองให้กลับสู่สมดุลการทานยาไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือผิดปกติ บทสรุป ภาวะซึมเศร้าไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นโรคหนึ่งที่สามารถรักษาได้ถ้าเราสังเกตสัญญาณเตือนสิบข้อข้างต้น และไม่ปล่อยให้ตัวเองหรือคนรอบข้างจมดิ่ง อยู่นานการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในระยะแรก จะช่วยย่อให้การรักษาเป็นไปได้ดีขึ้น ผู้ป่วยหลายคนเมื่อได้รับการรักษาอย่างถูกต้องทั้งใช้ยาและทำจิตบำบัดควบคู่กับการดูแลตัวเองก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสมดุลอีกครั้ง